ตอนนี้ 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ เราไม่มีแสงไฟเลย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศลานกางเต็นท์ริมธาร มีไฟห้องน้ำอยู่นู้นไกลโน่นนะครับ ไฟรอบๆ สักดวงก็ไม่มี แต่เก็บเรา 200 อ่ะ ไม่มีไฟสักดวง แย่มาก แย่ยักษ์ <laughs> ที่นั่นเมื่อคืนเรานอนกันสองคัน ดูไม่มีไฟ ไม่มีไฟเลยนะครับ ไฟตรงหน้าตรงโน้นก็ไม่มีไฟเลย รอบๆ เราอยู่กันอย่างมืดๆ เปิดไฟรถใช้ด้วยไฟรถของเราเอง ไม่มีไฟเลย มีไฟอยู่ห้องน้ำ แล้วห้องน้ำก็โน่น เก็บ 200 มีก๊อกน้ำอ่ะ ดูที่ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำก็เปิดไม่ออกอีกต่างหาก เปิดสิ เนี่ยเห็นไหมมีน้ำไหมเนี่ย บริการ ไฟเอาโซลาร์เซลล์มาติดให้สักหน่อยก็ไม่ได้ เก็บ 200 ไปซื้อโซลาร์เซลล์มาสัก 100 กว่าบาทก็ตั้งเขาไว้ก็ใช้ได้แล้ว นี่ให้นอนแบบนี้มันมีความปลอดภัยอะไรเนี่ย ไฟตรงหน้าประตูเข้ามาก็ไม่มีไฟ สสน่าจะมาตรวจดูบ้างนะผมว่า ยันวังเจ้า คนละ 30 บาท อันนี้เก็บ 200 บาทอ่ะ มันอะไร มันอยู่กระทรวงเดียวกันหรือเปล่า ผ่านด่านมาแล้ว เข้ามาแล้วนะครับ เราจะไปลานกางเต็นท์แล้วริมธารถึงเส้นทางเดียวกับทางไปช่องเย็นนะ พอออกจากลานกางเต็นท์ธาราริมธาราก็วิ่งไปก็ถึงช่องเย็นแล้ว แล้วโอ้โหลานกางเต็นท์มีหลายด่านอยู่แย่ยักษ์ <laughs> ที่อุทยานครับ นี่คือสภาพบริเวณที่เขาให้จอดรถ เก็บคนละ 200 แต่ดูสภาพนี้ไม่มีอะไรบริการ แทนที่จะมีไฟให้เสียบมีน้ำให้ใช้มี ดูเนี่ยดูไฟที่มีไฟตรงไหนเนี่ย กลางคืนก็คุณอยู่กันอย่างมืดๆอ่ะ แล้วเก็บ200เก็บได้ยังไงอ่ะใช้อะไรคิด นู่นห้องน้ำ แล้วถามก็อธิบายไม่ได้ บอกมันต่างกันยังไงรถธรรมดาถ้าเอามากางเต็นท์คิด30 บาท ถ้านอนในรถ คิด200 บาท มันใช้อะไรคิดอยากจะรู้จริงเลยบอกไอ้คนคิดเนี่ย บอกถามมาบอกเราไม่โทษเด็กไม่โทษเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหรอกนะ แต่โทษไอ้คนคิดอ่ะมันคิดมันเอาอะไรคิดได้ยังไง มันมองความแตกต่างมองความได้เปรียบเสียเปรียบตรงไหน ไฟก็ไม่ได้ใช้ของเขา มันเก็บ200แต่ถ้ามากางเต็นท์เก็บ30 บาท เออ มันเอาอะไรมาคิด โอ้มัน แล้วแต่ละที่ก็เก็บไม่เหมือนกันนะ อุทยาน ไม่รู้ว่าเป็นอุทยานอะไรมัน แต่ละแห่งเก็บไม่เหมือนกัน เนี่ยตอนนี้มีอยู่3 แห่งแล้วที่เก็บอย่างเงี้ย ลำน้ำน่าน1บึงบรเพชร2ตอนนี้มานี่แล้วนะ ช่องลมช่องเย็น อุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยนี่ก็เอาแล้วเริ่มเก็บเหมือนกันบอกนายสั่ง อยากจะรู้ไอ้นายคนไหนมันคิดยังไง อธิบายถามอธิบายไม่ได้มันต่างกันยังไง จอดที่เดียวกันนะรถมาด้วยกันนะไอ้นั่นกลางเต็นท์เก็บ30ไฟก็ไม่มีใช้เหมือนกันเราก็ไม่ได้ใช้ไฟเขา อยากจะฝาก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลอง เอาอธิบายให้มันชัดเจนที่ว่ามันยังไงเนี่ยนักท่องเที่ยวนักเดินทางพอไปเที่ยวแล้วเห็นอุทยานนี่มันเหมือนกับเห็นขยะเลยเนี่ย ไม่อยากเข้าไปเที่ยวไม่อยากเข้าไปดูแล้ว นอนเอกชนดีกว่า150 บาทจบ บริการดีด้วยมีน้ำมีไฟให้ใช้ ดูดิ เข้ามาในอุทยาน เข้ามาแล้วยังมีข้อห้ามสารพัดข้อ ห้ามโน่นห้ามนี่ ห้ามก่อไฟห้ามสูบบุหรี่ห้าม แล้วก็เก็บอย่างแพง ไปเอกชน ก่อไฟหุงข้าวมีห้องน้ำมีที่ก่อไฟมีที่ทำกับข้าว มีไฟให้ใช้มีน้ำให้ใช้สะดวกสบาย เก็บ150 บาท ผมงงว่า เจ้าหน้าที่รัฐคิดยังไง ถามมา3 ที่แล้วตอบไม่ได้ พูดได้คำเดียวนายสั่งถ้าทำดีจะเก็บ100 200อะไรจะทำอย่างเขาใหญ่มีช่องให้จอดมีน้ำเปิดมีไฟให้เสียบจะไม่ว่าสักคำเลย นี่มันไม่มีอะไรให้เลย เก็บ200นี่ถ้าเพื่อนไม่มาอยู่ก่อนนะ กลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านไม่สนใจแล้วไม่ เพราะเคยคิดเสมอว่า มันไม่เป็นธรรมกับนักท่องเที่ยว สงสารเจ้าหน้าที่หรือสงสารลูกน้องอะที่เป็นเจ้าหน้าที่เก็บตังค์ เพราะเขาก็ต้องทำตามคำสั่งเราไม่ได้โทษเขานะ พอถามอะไรเขาก็บอกนายสั่งอย่างเดียว เราอยากจะคุยกับนายอยาก บอกแล้วมันเก็บไม่เหมือนกัน บางอุทยานเขาเก็บ30 บาท ไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาไม่สนใจ เขาเก็บตามเขาเก็บเป็นรายบุคคล บางแห่งเราไปนี่มัน มีไฟให้ใช้มีน้ำอาบอย่างดี30 บาท อย่างเงี้ยมีอะไรเนี่ย มีแต่ห้ามโน่นห้ามนี่ มันไม่พัฒนาเลยอะ จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่ทำอะไรที่มัน มีหลักเกณฑ์ที่มันเหมือนกันหน่อย ประกาศเหมือนกันหน่อย แต่ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ทำใจแล้วน้ำตอนนี้น้ำขุ่นควักเลย เพราะฝนตกเมื่อคืนนี้ โอ้ปลาวิ่ง เฮ้ยน้ำเป็นน้ำฝนใหม่ๆมันจะคันนะนิด คันนะน้ำอย่างเงี้ย มันเป็นน้ำฝนตกมาเมื่อคืนน่ะ ถ้าเมื่อคืนฝนไม่ตกก็พอเล่นได้แล้วนี่แต่มัน ผมว่าคันเลยแหละ ทาน แต่ดูโน่นที่จอดรถครับ ดูเพื่อนเตรียมลงแล้วนะ นี่คือลานกางเต็นท์ริมธารอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วง นะ ทีแรกนึกว่าเป็นของเอกชน เราก็หวังว่ามานอนของเอกชนคงจะมีบริการดีๆหน่อย นี่เป็นของอุทยาน บริการไม่ได้เรื่อง เก็บแพงอีกต่างหาก มัน ที่อื่นเขาไม่เก็บอย่างเงี้ยเนี่ยมีอยู่3อุทยานเนี่ย ตั้งแต่ ผมเที่ยวรถคันนี้มา5 ปีนี่เราก็ไม่โทษเขาแล้ว พอนายสั่งมาไม่ทำตามมันก็ด่าเอา เฮ้ยประเทศไทย ระบบมันไม่มีระเบียบ จำต้องทนไป แย่ อาหารเย็น ตอนนี้ 6:30แล้วนะครับ เราไม่มีแสงไฟเลย รอบๆนี้ก็ไม่มี หลอดไฟสักดวงเดียว ไม่มีอะไรพร้อม มองดูไฟรอบๆยังมองไม่เห็น ว่าไฟมันจะติดตรงไหนใกล้ๆบริการได้ มีไฟห้องน้ำโน่น ตรงนี้มันน่าจะมีไฟติดบริการให้บ้าง คิดแต่จะเก็บค่าบริการแพงๆ อย่างเงี้ยใครมันเขาอยากเข้ามา เนี่ยครับนี่คือบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์ริมธาร ของอุทยานแห่งชาติ มีไฟห้องน้ำอยู่นู้นไกลโน่นนะครับ ไฟรอบๆสักดวงก็ไม่มี แต่เก็บเรา200อ่ะ นะ ดูเนี่ยนี่ริมธารมองไม่เห็นเลย ไม่มีไฟสักดวง อันนี้เพื่อนนอนอยู่นี่ นี่ก็ต้องเปิดไฟใช้ตัวเอง ไม่มีเลย แย่มาก ครับนี่ก็ต้องใช้ไฟของส่วนตัว เฮ้ย สบายสบายที่ อุทยานชาติเขาแม่วง สบายมาก ไม่มีไฟใช้นอนมืดทั้งคืน ใช้ไฟของตัวเองครับ ข้าวทำอะไรกินเลยข้าวเลย
ไข่เดียว
ข้าวไง
ไม่ชาตัวนี้
โอ้โหเดี๋ยวซื้อมา เราซื้อ เดี๋ยวซื้อหาซื้อตึกเดี๋ยว
เออจะบอก
หาซื้อตึกก็ผู้ป่วยผู้เฒ่า หาที่เหมาะ
คนเฒ่า ไม่มีคุณธรรมก็เสก
มันก็แค่เขียนป้ายอย่างเดียวก็อยู่ได้
กล้วยหัว ลำ แล้วก็ดูเหมือน
ดูครูแค่หนึ่ง คือนอนดึกแล้วกูนอนก่อนมันรู้หลับตาหลับแล้วตื่นขึ้นมา งีบมือเอา ไฟยังสว่างอยู่เลย
เอาไฟอ๋อ เอาไฟ
ดูด้วย
แถวนอก
ต้องเวิร์กพอยต์ดู แล้วไปล้างกล่องแล้ว
ไม่ค่อยหวานไม่หวานหมูมันหวาน
ได้ป่ะหนูทำเองเนี่ย
อร่อย
กล้วยหอมก็ทำกล้วยหอมอยู่กล้วยน้ำว้าก็ทำ สามใบไม่ล้างไง
น้ำเบา
เนี่ยพี่วินัยจะกินข้าวก็มีน้ำพริกอ่ะ ที่กล่องกุ้งในกะหรี่ให้หนูด้วย
ถ้ามันไม่บูดก็
ไม่น่าจะบูดแล้ว
แต่มีน้อยแล้วต่อไปจะไปพัฒนาอะไรยังไงอะไร
ไป
คนเป็นช่าง
ก็อยากทำเองแต่ทำแล้วก็
ตัวละ30ใช้ไม่กี่ตัวใช้4 5 6ตัวกัน เราทำเรียนเสร็จแข็งแรงมาตรฐาน
แต่มันต่อตัวทีแข็งเลยไม่ขยับไม่ได้ไง
ไม่ได้เลยน็อตอัดเลยแต่มันขายได้มันเป็นน็อตอัดอะไร
แต่มันมี
น็อต หกเหลี่ยม
จับไม่ได้
ไม่สำเร็จที่90 ราคาไม่ถึง200,000น่ะ
อืม
มาถอดบอกเลยมาพร้อมที่ทำคือมันทำเพื่อมันไปซื้อรถมาแล้วมันมาทำสีใหม่แล้วมันก็มาทำเครื่องทำ
อืมอืม
แล้ว แต่เครื่องเราไม่กลัวแล้วเราอยากจะดูโครงมันมาตรฐาน ไม่ได้กังวลเลย
แต่ส่วนหนึ่งไอ้พวกนี้ มันจะเอามาตัดต่อด้วยนะเฮ้ย มันเอาตัวเอามาตัด ยกเว้นว่ามันจะตัดจะสีหรือเปล่านั่นเอง
ตอนตกทางหรือใบไม้ที่มันจมน้ำมาถึง
มันไหลลงมาด้วย
มีแต่ไปไม่ได้เรื่องนี้ก็กลับบ้าน ถ้าเป็นเขาหลวงเรื่อง ถ้ามันไม่สวยนะ แต่มันก็ผ่านมันนะทางผ่านอะไรอยู่แล้ว คือไปมันจะไปวัดหลวงพ่อจ้อยก่อน
อยู่ตรงไหน
มันออกจากวัดหลวงพ่อจ้อยไปไม่ถึง10 โลเอง นี่คือบรรยากาศยามเช้าสายแล้วไม่เช้าแล้วนะ เมื่อคืนเรานอนกัน2 คัน ดูไม่มีไฟ ไม่มีไฟเลยนะครับ ไฟตรงหน้าตรงโน้นก็ไม่มีไฟเลย รอบๆเราอยู่กันอย่างมืดๆเปิดไฟรถใช้ด้วยไฟรถของเราเอง ไม่มีไฟเลย มีไฟอยู่ห้องน้ำ แล้วห้องน้ำก็โน่น มีก๊อกน้ำดูที่ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำก็เปิดไม่ออกอีกต่างหาก เปิดสิ เนี่ยมีน้ำไหมเนี่ย บริการ ไฟเอาโซลาร์เซลล์มาติดให้สักหน่อยก็ไม่ได้ เก็บ200ไปซื้อโซลาร์เซลล์มาสัก100 กว่าบาทก็ ตั้งเขาไว้ก็ใช้ได้แล้ว นี่ให้นอนแบบนี้มันมีความปลอดภัยอะไรเนี่ย ไฟตรงหน้าประตูเข้ามาก็ไม่มีไฟสสน่าจะมาตรวจดูบ้างนะผมว่าของอุทยานวังเจ้า คนละ30 บาท อันนี้เก็บ200 บาทอ่ะ มันอะไร มันอยู่กระทรวงเดียวกันหรือเปล่า ด้านหลังนี้เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ ในอุทยาน วง ก็